สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพาลคัตพนุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี เมษนะครับผมในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ก็ไพ่ใบนี้นะครับ Page of Pentacles สำหรับชาวราศีเมษในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นไพ่ที่ดีสำหรับชาวราศีเมษและชาวราศีเมษก็เป็นราศีที่ค่อนข้างจะดวงดีทีเดียวนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เพราะว่าดวงเปิดแล้วสำหรับชาวราศีเมษและเป็นราศีที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย นะครับผม ราศีเมษเริ่มจากพื้นดวงก่อนแล้วจะเข้าสู่ดวงจรในช่วงเดือนเมษายนนะครับผมดวงเดือนเมษายนอาจจะมีอดีตปัจจุบันอนาคตก็จะอยู่ในสามเดือนประมาณนี้จะเน้นเดือนเมษายนเป็นพิเศษอาจจะมีเดือนมีนาเมษาเน้นเมษานะครับแล้วก็พฤษภาก็ เราก็เรามาสู่ดวงพื้นดวงก่อนนะครับผมก็เริ่มจากพื้นดวงก่อนจะรีบเลยนะครับผม ก็พื้นดวงสำหรับชาวราศีเมษก็คือราศีเมษเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าหากคุณ อยากจะหาคนที่ คุยด้วยแล้วไม่เบื่อ มีความสุขสนุกสนานแบบมีความตื่นเต้นเร้าใจอยู่ตลอดเวลา พูดน้ำไหลไฟดับพูดแบบไฟแลบแล้วก็มีความ กระตือรือร้นโดยเฉพาะ คุยเรื่องงานคุยเรื่องเงิน แล้วรู้สึกมีความสุขโดยเฉพาะ แบบว่า มีความแอคทีฟมีความสนุกสนานร่าเริงเฮฮาแต่ว่าไม่ใช่เฮฮาแบบไร้สาระแบบว่าจับต้องเป็นเงินจับต้องเป็นวัตถุได้คุณต้องคุยกับราศีเมษเพราะเขาคนนี้มีความกระตือรือร้นเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะไปเล่นกับสาวราศีเมษแบบว่าเออแบบแย่ๆแบบแบบอะไรที่แบบงี่เง่างี่เง่าสำหรับผู้ชายหลายๆคนที่ต้องการที่จะไปคุยแบบ กระซอกกระเซาะหรือเป็นคนไร้สาระแบบงี่เง่าคุณไม่ควรที่จะไปยุ่งกับชาวราศีเมษเพราะผู้หญิงชาวราศีเมษผมจะบอกว่า นอกจากเรื่องเงินที่ว่าคุยแล้วคุณจะได้อะไรที่จับต้องได้บางทีผมจะบอกว่าผู้หญิงชาวราศีเมษต้องการคนที่จริงจังในเรื่องของชีวิตการเงินและความรักไม่ชอบอะไรที่แบบ แบบเหมือนกับปลาไหลจับไม่ได้อะเขาเป็นคนจริงจังในเรื่องอะไรพวกนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุยเรื่องเกี่ยวกับเซ็กหรืออะไรพวกนี้เนี่ยจะบอกว่า บางทีถ้าเกิดคุณต้องคุยกับเขาแบบตรงๆว่า ต้องการอะไรต้องการอะไรบอกมาให้ชัดเจนก็สามารถที่จะคุยกับชาวราศีเมษได้เพราะว่าเขาต้องการอุดมการณ์แล้วก็ทำให้เป็นจริงนี่คือสำหรับชาวราศีเมษนะค่อนข้างมีความกระตือรือร้นมีความแอคทีฟในตัวเองสูง และอย่างหนึ่งชาวราศีเมษผมจะบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ย เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างนึกอะไรฝันอะไร มักจะเป็นจริง อาจจะบอกว่าเฮ้ยมีเซนส์หรือเปล่าอะไรยังไงผมจะบอกว่าเซนส์ส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ใช้เซนส์ตรงนั้นเพราะเขามีคำว่า แรงปรารถนาหรือ passion ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษเพราะและ passion แรงปรารถนาในที่นี้ สามารถที่จะจินตนาการและสร้างสรรค์มันให้เป็นจริงก็คือสำหรับชาวราศีเมษอีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจึงบอกได้เลยว่านอกจากจะเก่งแล้วยังเฮงอีกต่างหาก ผมจะบอกว่าตรงนี้เป็นความหมายที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งเพราะว่า คุณเคยเห็นราศีเคาะคลังสมบัติไหม ก็แบบว่าเวลาเคาะเข้าไปทีนึงเนี่ย อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังเป็นภาพนะก็คือเคาะเข้าไปทีนึงคุณจะสามารถบันดาลอะไรที่มัน เป็นรูปธรรมได้อย่างเช่นว่า อันนี้ถ้าผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกทีนึงก็คือราศีเมษเป็นราศีที่ นึกอะไรแล้วมักจะเป็นจริงหรือเป็นคนที่แบบอยากได้อะไรเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าอยากได้อะไรแล้วมักจะได้มักจะ เราเรียกว่าฝันเป็นจริงก็คงไม่ใช่อ่ะนั่นเป็นเรื่องเรื่องแบบ ที่มัน มันเหนือธรรมชาติมากเกินไปแต่ผมจะบอกว่าถ้าเขาอยากได้ สมมติเขาอยากได้รถเบนซ์ รถเบนซ์สักคันนะ เขาจะนึกว่าอยากได้ฝันแต่ถ้าไม่ลงมือทำมันจะไม่ก่อให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา และชาวราศีเมษผมจะบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วอะไรที่มัน เป็นศาสนาอาจจะเป็นศาสนาก็ได้นะที่หรือเป็นความเชื่อเป็นลัทธิที่มันจับต้องไม่ได้ที่ ผู้สวยหรูเป็นทฤษฎีบนหอคอยงาช้างราศีเมษจะไม่สนเด็ดขาดถ้าเป็นอะไรที่มีมีมูลเขาของความเป็นจริงเป็นรูปธรรมเป็นรูปเงินที่จับต้องได้ที่แบบว่าเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือและจับต้องได้ราศีเมษจะไม่ปล่อยให้หลุดมือและจะจับให้มั่นคันให้ตายจนมันกลายเป็นจริงขึ้นมานะครับผม และเป็นคนที่ค่อนข้างชอบพิสูจน์ดื้อ ในที่นี้จะบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็น ยัดความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาหรือยัดความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิอะไรใส่ราศีเมษเนี่ยผมจะบอกว่ายากครับที่จะให้เขาเชื่อเพราะเขาเป็นคนที่พิสูจน์จนกว่ามันจะ เป็นรูปธรรมขึ้นมาก็คือพิสูจน์จนกว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมาว่าเออเนี่ยมันเป็นหลักการที่ใช้ได้เขาจึงจะเชื่อ ผมจะบอกว่าคนที่เชื่อโดยที่แบบ งูงูปลาปลาไม่อะไรอย่างเงี้ย ขอบอกตามตรงว่า มันมักจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าราศีเมษเนี่ย ทำแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ มักจะร่ำรวยเพราะคนที่พิสูจน์จนกว่าจะเป็นจริงได้ขึ้นมาแล้วก็พิสูจน์จนแบบว่าพิสูจน์จนให้มัน เห็นเป็นแบบเออจับให้มั่นกันให้ตายเลยเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษ คนแบบนี้มักรวยครับ มักจะประสบความสำเร็จเพราะว่า ไม่เชื่อใครง่ายๆเนี่ยผมจะบอกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยคนที่ไม่เชื่อใครง่ายๆหรือบางที คุณจับจ้วงคุณอะไรอย่างนี้เนี่ย มักจะเป็นคนที่คิดต่างเราอย่างนี้ดีกว่า ก็มักจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ แบบดื้อแพ่งจนถึงกับขนาดไม่เชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาเป็นคนที่ เขาจะเชื่อจนกว่าเมื่อเขาเห็นด้วยตาตัวเอง หรือเขาจะพิสูจน์ด้วยตาตัวเองได้ นี่คือชาวราศีเมษ จะไม่เชื่อโดยที่งมงายเด็ดขาด เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอย่างคือขยัน แล้วก็ค่อนข้าง active อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะ ก็คือ active มีความขยัน มีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีความทะเยอทะยานอย่างที่ผมพูดไปทีแรก ทั้งหมดที่ผมพูดมาผมพูดแค่นี้นะ ก็คือทั้งหมดที่ผมพูดมานั่นคือ mindset ของคนรวย mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ และ mindset ของ นักวิทยาศาสตร์หรือนักปรัชญา นักปรัชญาไม่ใช่ว่าสร้างอะไรขึ้นมาบน อากาศแล้วก็แบบละเมอเพ้อพกอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่ นักวิทยาศาสตร์หรือนักปรัชญาคนที่ประสบความสำเร็จจะพิสูจน์ก่อน ก่อนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ นี่คือสัญลักษณ์ของชาวราศีเมษ แล้วก็ถามว่า ถ้าเกิดคิดแล้วทำไง มีแรงปรารถนาแล้วทำไง ก็ลงมือทำมันครับ นี่คือราศีเมษ จับต้องได้ อะไรที่จับได้แล้วปากว่ามือถึงนะครับผม ปากว่ามือถึงไม่ใช่ด่านะ ผมจะบอกว่าอะไรที่มันจับต้องได้ นั่นแหละ ชาวราศีเมษจะทำ และสเปคของชาวราศีเมษคืออะไร สเปคของชาวราศีเมษ ผมจะบอกว่าชาวราศีเมษเป็น อันนี้ขอพูดอย่างหนึ่งว่า ชาวราศีเมษมักจะชอบพูดชอบคุย ผมจะบอกว่าเวลาที่คุยกับชาวราศีเมษอาจจะไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ แต่บางทีราศีเมษเนี่ย ก็มักจะชอบโอ้อวดตัวเองมาเหมือนกัน ชอบแสดงอีโก้ ชอบแสดงอัตตาตัวเองเพราะความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดพูดอะไรเนี่ยผมจะบอกว่าบางราศีที่ อีโก้แรงเหมือนกันเนี่ย มักจะมีอริกับชาวราศีเมษ เช่นราศีพิจิก เวลาที่คุณพูดอะไรใส่ราศีเมษ บางทีอาจจะพูดแรงไปบ้าง ใส่เขาไม่ยอมนะ บางทีโกรธกันตาย แสดงอีโก้ใส่ราศีเมษ บางทีก็จะโต้ไปโต้มาจนมีปัญหาในที่สุด นั่นก็คือจะมีภาก็คือจะมี อารมณ์แรงกันไปแรงกันมา นั่นแหละ ก็คือจะมี เขาเรียกว่ามีปัญหาซึ่งกันและกันได้ เนี่ยผมจะเตือนตรงข้อนี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นราศีเมษ ถ้าเกิดคุณจะหาผู้ชายสักคนสำหรับชาวราศีเมษหรือหาผู้หญิง แนะนำว่าหาคนที่ เชื่อฟังคุณแล้วก็เหมือนกับ คนที่เขาจะไม่ต่อต้านหรือไม่เป็นอริกับคุณ นั่นแหละคือคนที่เหมาะสมที่สุด และที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณหาตุ๊กตามาสักตัว อาจจะไม่เป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่ คุณต้องหาคนที่คิดเป็นและสามารถเตือนคุณเวลาที่ เขาเรียกว่าเตือนคุณเวลาที่แบบว่า คุณออกนอกลู่นอกทางได้ อาจจะต้องมี ปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับเกินเลยเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมกับคุณที่สุด เพราะว่าความเป็นอีโก้ที่สูงเกินไปก็อาจจะทำลายคุณได้นะครับผม ก็มาดูไพ่ใบนี้คือดวงจรนะครับ ดวงจรในช่วงเดือนเมษา มีนาแล้วก็พฤษภาจะเกิดอะไรขึ้น เน้นเดือนเมษานะครับ ผมจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนา จะเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆช่วงเดือนเมษา ในทางที่ดี ไพ่ใบนี้เห็นไหม ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตอบโจทย์เรื่องการเงินที่ค่อนข้างดีที่สุดในบรรดาการเงินต่างๆที่เป็นการเงินระดับที่ปานกลางนะมันจะเริ่มเป็นไพ่เริ่มต้นการเงินที่ดีเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะไพ่ใบนี้เป็นเด็กถือเหรียญเงินจากสำหรับคนที่เงินไม่เข้าเลย เงินตันเลยหรือว่าการงานไม่ปังเลย ผมจะพูดเลยนะว่าเริ่มเข้ามาแล้วในช่วงเดือนมีนาเมษาแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ดีอยู่แล้วก็อาจจะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันก็จะดีอยู่เหมือนกันแหละเพราะไพ่ใบนี้เห็นไหมว่า ถึงเงินมองจ้องที่เงินแสดงว่าคุณจะมีไอเดียในการหาเงินเป็นพิเศษจะมีเงินเข้ามาเป็นพิเศษแล้วก็อย่างหนึ่งคือลู่ทางในการหาเงินของคุณจากที่ไม่เคยมีผมเน้นกับคนที่ไม่เคยมีนะหรือบางทีคนที่ตกอับนานๆเลยสำหรับชาวราศีเมษหรือบางคนดวงดีหน่อยอาจจะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยอาจจะอาจจะไม่ได้ดวงร้ายอ่ะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าถ้ามีดวงเสริมอื่นๆเข้ามาช่วยสำหรับชาวราศีเมษหลายๆคน แต่คุณก็จะมีโอกาสเป็นพิเศษสำหรับช่วงเดือนมีนาเมษา ที่เนี้ยที่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือมีเงินเข้ามาเป็นพิเศษมีลู่ทางในการหาเงินมีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการหาเงินเข้ามาหรือบางทีหน้าที่ที่คุณทำอยู่หรือการงานที่คุณทำอยู่ก็จะมีลูกเขาเรียกว่า มีมี มีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามามีโอกาสสิ่งที่ดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามาหาคุณ เพราะไพ่ใบนี้คือโอกาสในการหาเงินลู่ทางในการหาเงินไอเดียในการหาเงิน แล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่ผมแนะนำคือ ตักตวงเป็นพิเศษเพราะเวลาที่ดวงคุณเริ่มแย่ใหม่นะ คืออะไรคือถ้าคุณไม่ตักตวงเก็บเงินหรือเอาไปซื้อทรัพย์สิน พอระดวงคุณตกอีก คราวนี้ ไม่มีเงินทำไงก็นั่นแหละผมจะบอกว่าประหยัดไว้แล้วก็ประหยัดอย่างเดียวไม่พอคุณต้องเอาเงินตรงนี้ไปแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินด้วย แล้วก็ไม่ใช่ว่าแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินแปลเปลี่ยนไปทั้งหมดนะคุณจะต้องเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งสำรองไว้ด้วยคนที่ไม่เก็บเงินเลยเนี่ยนะคือปัญหาและราศีเมษผมจะบอกว่า ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือคุณจะต้องเอาเงินตรงนี้เก็บไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่าใช้อย่างเดียวแต่ก็ไม่ใช่ราศีเมษทุกคนนะเพราะราศีเมษผมจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินนักหรอกยกเว้นว่าจะเจอปัญหาหนักจริงๆหรือมีดวงดวงจรดวงอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบตัวเองจริงๆแต่เนี่ยเห็นไหมผมจะบอกว่าข้อเสียของไพ่ใบนี้ก็มี คือเหนื่อยในการหาเงินหรือว่าจะต้องมีแรงไอ้แบบมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้แต่ในกรณีที่ดีก็คือถ้าคุณยิ่งแก้ปัญหาหนักเท่าไหร่หรือมีปัญหาให้คุณลุยปัญหาให้คุณแก้มากเท่าไหร่ก็แสดงว่าโอกาสในด้านการเงินคุณต้องดีมากขึ้นเท่านั้นไพ่ใบนี้ยังแปลความหมายได้อย่างหนึ่งคือตอนเด็กทำงานหาเงิน หนักเป็นพิเศษเราก็ช่วยเหลือคนอื่นแบบว่าช่วยเหลือพ่อแม่เราเรียกอย่างนี้ดีกว่าช่วยเหลือพ่อแม่ต้องทำงานตั้งแต่เด็กต้องเป็นคนที่มีไอเดียในการหาเงินเป็นคนที่ มีความสามารถในการหาเงินเก่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตั้งใจทำมาหาเงินแบบว่า ได้หลายรูปแบบนะไพ่นี้จะมีรูปทางในการให้คุณหาเงินหลายรูปแบบเข้ามาแล้ว เห็นไหมท้องฟ้าสีทองไพ่ท้องฟ้าสีทองแล้วก็มีถือเหรียญ รวยครับ ต่อไปนี้ มันจะมีรูปทางดีๆในการหาเงินเข้ามาผมเรียก keyword ง่ายอย่างนี้ดีกว่า เราเรียกอย่างนี้ว่าโอกาสในการหาเงินของคุณเข้ามาแล้ว อาจจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ที่เป็นเด็กถือเงิน เด็กถือเงินคือคนที่อายุน้อยกว่าเอาเงินมาให้คุณเอาลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินมาให้คุณหรือบางทีตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนหาเงินมีไอเดียดีๆเข้ามาอันนี้พอพูดเห็นภาพนะก็ get นะ ก็ประมาณนี้ครับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือน เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นไพ่ที่ดีครับ บางคนอาจจะหาเงินจากหุ้นจากอะไรพวกนี้ก็ได้บางคนจะหาเงินที่แบบว่าตัวเองไม่ต้องทำอะไรมากแล้วก็ได้เงินง่ายๆก็มีเพียงแต่ต้องใช้สมองก็มีบางคนใช้แรงงานแต่ละคนไม่เหมือนกันดวงไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีลู่ทางการเงินใหม่ๆเข้ามาให้คุณหรือบางทีหน้าที่การงานคุณก็ปังๆที่ทำอยู่เดิมนั่นแหละเออ ก็ประมาณนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหก T H A R U S H สองห้าหกก็ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมนะครับผมผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีก็ทักเข้ามาไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็กดเข้าไปตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป วิธีการทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณเกี่ยวกับ ราคารายละเอียดสอบถามราคาค่าครูหรือสอบถามรายละเอียดมา ผมจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับผมถ้าเกิด ทักกันไปทักกันมาสอบถามกันไปสอบถามกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านจะเป็นผู้โชคดีและการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้ก็ไม่ต้องตกใจไป ก็ เวลาดูก็ผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ก็มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ไปเลยให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตที่แก้ไขปัญหาตรงๆให้กับคุณผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูอยู่สี่อย่างด้วยกัน ก็คือไอ้มีอยู่สองแบบด้วยกันที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับผมที่สำนักงานขอรายละเอียดมาได้ผมส่งรายละเอียดให้ไปเป็นแบบ วี ไอ พี นะครับผมที่สำนักงานสี่อย่างจุใจลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขสี่อย่างจุใจแบบชุดใหญ่เปิดไฟกระพริบไพ่ซีชุดใหญ่ลายมือแบบโค้ดกันตัวต่อตัวแล้วก็ โง่เฮงชุดใหญ่แล้วก็เป็นดูตัวเลขแบบศาสตร์ตัวเลขทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดวงหรือว่าจะเป็น บัตรประชาชนหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือจะเป็นทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับตัวเลขถ้าเกิดจะเลือกหรืออะไรยังไงก็สี่อย่างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสี่อย่างนี้แบบเต็มที่กันไปเลยนะครับผมแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานแบบโค้ชกันตัวต่อตัว ก็ประมาณนี้นะครับแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานแล้วก็เต็มที่ชั่วโมงกันไปเลยแบบว่ายาวๆกันไปเลยแบบจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้ให้เป็นโค้ชส่วนตัวแก้ไขปัญหาชีวิตคุณหลายคนที่มาดูก็พัฒนาชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตเป็นศิลปินดาราเป็นคนที่อุตส่าห์บินมาจากต่างประเทศเป็นคนใหญ่คนโตบินมาจากต่างประเทศมาดูกับผมที่สำนักงานที่เมืองไทยเลยนะครับผม ก็เป็น ซี อี โอ ก็มีเป็นคนหลายๆดังๆหลายคนแล้วส่วนคนที่เป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทหรือบางคนมีปัญหาหนักๆก็มาดูกับผมชีวิตก็พัฒนาไปในทางที่ดีคนที่รวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิมหลายคนก็คุณมีหรือเปล่าแรงใจการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าถ้าคุณมีชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็คือพัฒนาอย่างรุ่งโรจน์นะครับผม มีวิธีหนึ่งคือธรรมดาที่สำนักงานคือลายมือ พี ซี จำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งธรรมดาที่สำนักงานนะสรุปมีสามแบบ ก็คือมีออนไลน์มีแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานมีแบบธรรมดาที่สำนักงานใครจะเลือกแบบไหนก็แนะนำแบบ วี ไอ พี ก่อนเอ้ยแนะนำแบบ ออนไลน์ก่อนได้ถ้าท่านไม่สะดวกมาแบบ ที่สำนักงานนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยฝาก กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอน วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม